กับสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ฮักแพงและก็นับถือ ที่เข้ามาหับดูหับชมช่องแม่ต้าเนาะมื้อนี้กับพ่อกับช่องแม่ต้าพึกลงค่อยๆพ่อกับช่องแม่ต้าเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องจ้าน้องขีดมาแต่โรงเรียนน้องขีด มาดังไฟหนึ่งเขาปะลุงอย่าพึกแห้ง อืมมันจังบ่เจ็บ อืม สอนน้องขีดหนึ่งเข่าปะลุงเอ้ย อืม อืมล้างแล้วก็เบิ่งดูหมักหินมีบ่
อีหกทีนึง
ฮะ กวนๆเบิ่งในสะซ้ำ เห็นน้ำออกแล้วก็กวนๆเบิ่ง
เดี๋ยวจะเป็น
หืม แกงเบิ่งมาค่ะมีบักหินมาดังกะแลกกะแลกแลก หนึ่งเขากินแรงปะลุงเอ้ย มีบ่ มีบ่ กวาดเบิ่ง ฮะ เออ เออเก็บออกหมกหินนะมันสิหยำได้มันแขวบินได้ อืม
น้องคิดงามนะซ่าบัดแขว
เออนี่ก็แม่จีซ้อนเฮาปะลุงเอ้ย
เหยียบ
แม่ตาไปเหยียบมา
เหยียบคนเดียว
อืม
เบิ่งแม่
หืม ป้าดหมักหินปะลุงในเขา
สำหรับนี่
หัวหินอะอย่าเอาตรงที่มันสิคูลง
เปิดออกมามีแต่หน่วยใหญ่ๆ
อืม หัวหินน้องคิดเลือก
คันคันไพ่หนึ่งคือการเลือกเด้อ
มันไผหนึ่งคือการเลือกบอกเด้อว่าฉันน้องคิด ย่านแขวบิน
แม่เขียวบิน
อืม
ลืมตัวเขาบินไปแล้ว
หืม
เอาน้ำหมูหนึ่งเอาใส่แล้ว
ใช่แล้ว อัดแน่
เขาเย็น
ปะลุงน้องขีดหนึ่งเขาแล้วเพิ่นก็มาใส่ขี้แมงจีซอน เพราะว่าใส่ขี้มันสิกินง่ายเด้ปะลุงมันสิบ่ฮับ
มาใส่ใส่ในปลาลูกมึงเนี่ยเป็นพันโต
โอ้ มาใส่ซอยแน่ว่าซั่นน้องคิดว่า เป็นพันโตว่าซะ
ญาติแปดโมงแรงเพื่อนแล้ว
ปาดโธ่ น้องขีดคือสิสะแท้ใส่ไว้ๆโลด ขี้มันใส่ถ้วยนะ
ใส่ไว้ไว้นะแม่ต้าฮักก้นดึงถิ่นฮักก้นดึงถิ่น
โอ้ <laughs> ใส่ขี้แมงจีซอนไปลงเลย เปิดเปิดเอาน้ำอยู่นี่เลย อืม แมงจีซอนก็ได้หลายแหน่มาเลยปะลุง แบ่งสามพูดได้เนี่ยปะลุง นี่กระตาเปิดน้ำ
ไม่ใช่แน่
ฮะ
ปิดได้แน่
เอเลนแน่แล้วก็แม่แม่เอเลนแน่ สามพูด ลุงแม่ตาก็จะไปขอไปรีวิวบ้านให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะให้ ลุงเบิ่งมีคนสนใจอยากให้รีวิวบ้านให้เบิ่งแม่ตาก็สิขอไปรีวิวบ้านให้เบิ่งน้ำเด้อจ้า นี่ด้านนอกลุง บ้านของแม่ตา ด้านในก็สิมีกระสอบข้าวแน่ปะลุงเอ้ยเพราะว่าอัน แม่ตาเพิ่นไปเฮ็ดนาเอื้อยแล้วก็ เปิดแฟลชก่อน ไปเฮ็ดนาเอื้อยแล้วก็อัน บ่ได้เอาขึ้นเล้าได้ปะลุง เพราะว่า แม่ตาก็จะขายใส่หนีร้านแหน่เป็นหนีร้านเพิ่นเนาะก็เลยเก็บไว้อยู่ทางในเฮือน นี่บ้านแม่ตาก็เป็นผักไว้นี่แหละ พ่อตาเพิ่นเฮ็ดผักไว้นั่งแต่ตอนนั้น แต่ตอนเฮ็ดใหม่เนาะมันก็เลยอยากหอมในจังหน่อยแหละ อันนี้ก็โตน้องเมดเพิ่นเก็บปึ้ม เพิ่นก็เก็บบ่องเก็บปึ้มเพิ่นน่ะนี่ อันนี้ก็ น้องเมดเพิ่นขันห้องนอนเพิ่นซื้อตู้หั่นแหละซื้อตู้ให้เพิ่นหน่วยหนึ่งเนาะแต่ปีที่แล้ว ขันห้องนอน นี่บ้านของแม่ตากะ หัวกันไดนี่ หัวกันไดขึ้นสิหัวกันไดอวยอวยหัวกันไดขึ้นทางนี้ล่ะ ทางตาเวนออก กองบริษัทบคมก็ขอโทษขออภัยเด้อปะลุงเด้อ นี่ นี่ก็อันอันมองตากแพร่น้องเม็ดนั่นแหละอันตากแพร่ไว้ แล้วก็เพียกเครื่องเพิ่นปะลุง มันก็ตากเครื่องมันเฮ็ดเพียกตากเครื่อง น้องเม็ดเพิ่นก็คันห้องนอนน่ะปะลุงในห้องนอนของน้องเม็ด เพิ่นก็สินอนเตียงนั่นแหละปะลุงเอ้ย เออ เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเตียงนอน บ่อนนอนของน้องเมดนี่ค่ะ บ่ได้ขันห้องได้เพิ่นเอาเตียงเข้ามานอนแล้วเพิ่นก็เอาตู้ขันเพราะอันเพราะมันบ่อันแป้นปานใดหั่นแหละปะลุงเอ้ย นะ เฮือนของแม่ต้ากะหลังนี่แหละ หลังใหม่แต่ว่าแม่ต้าเฮ็ดเองอันนี้แม่ต้าเฮ็ดเองเลย เฮ็ดเองสู้มากับพ่อตาสองคนแต่ว่าสู้มาแต่แต่ลูกยังน้อยพอแหละน้องเอ้ยแต่ว่านี่ก็ยังบ่แล้วเนาะ นี่ก็อันมองตาเครื่องน้องเม็ดนี่ก็ น่ะออกไปนี่ก็ประตูปะลุง เป็นประตูทางออกไปห้องน้ำแต่ว่าทางไปห้องน้ำก็ใกล้เติบปะลุงเอ้ย ก็สิสวนหญ้าของแม่ตาเองแหละเด้ ห้องน้ำนี่ กันย่างไปห้องน้ำก็ใกล้เติบ แต่ว่าแม่ตาบ่ได้เฮ็ดห้องน้ำติดเฮือน เฮ็ดห้องน้ำอยู่ประมาณนั้นปะลุงนี่ก็สวนหญ้าของแม่ตาแหละ หากระปุง ไปเบิ่งด้านเทิงปะลุง เฮือนแม่ตาก็สิเป็นเฮือน เฮือนนั่นสองชั้นเนาะ ด้านเทิงก็ เนี่ยก็กระสอบข้าวแหละแม่ตาก็บ่มีหม่องไว้เหล้าแม่ตาบ่ใหญ่ปะลุงเพราะว่า เขาก็ได้หลายเติบอยู่แต่ว่าราคามันบ่โอเคเนาะก็เลยยังบ่ได้ขายแม่ตาก็ สิขายใส่นี่ร้านเพิ่นแหน่ยืม ร้านเพิ่น ขึ้นเบิ่งด้านเทิงเลยปะลุง นี่ก็มันได้เฮือน ของแม่ตาแหละก็จับด้วยไม้ลาวนี่แหละปะลุงเอาไม้ ไม้สั่งไฟเห็ดหาวจับขึ้นเลยเพราะว่าแม่ตาก็ยังบ่ได้ใส่ลูกติ่งเลยปะลุง บ่ได้ใส่อัน เห็ดผนักจับเลยเพราะว่าก็ ยังใส่ สภาพครอบครัวเฮาเนาะปะลุง นี่ก็ได้ นี่ก็ด้านเทิงปะลุงเอ้ย ก็บ่ได้กว้างดอกมันก็เป็นสองห้องเลย เป็นเทิงสองห้องปะลุง ด้านเทิงแต่ว่าเนี่ยก็บัดเวลาพ้นสาดน่ะเปียกหมดปะลุงไอ้ประตูมันหาวเลย หาแป้นมันหาว เวลาฝนตกมาน่ะสาดน่ะเปียกหมด เข้าหดใน แม่ตาก็บอกกับพ่อตาดูว่าอยากอยากถ่ายออก อยากถ่าย บ้านสอง สองหม่องนี่แหละสองวงกบนี่แหละออกไปเพราะว่ามัน อันแต่ต้นก็เจ้าเห็ดช่วงไส้ไม้สิบ่แห้งนะปะลุงมันก็เลยหาวเลยบัดเอามาใส่แล้วก็หาว แล้วแม่ตาก็ประมาณนี่แหละปะลุงเอ้ยสองห้อง เพื่อนสองห้องบ่ได้ใหญ่ดอกเลย ด้านเทิง นี่ก็ประตูทางลง แต่ว่าผนักเนี่ยยังไม่สักไพ่อยู่เลยปะลุง แม่ตายังบ่ได้มีเงินซื้ออันลูกติ่งใส่เลยเด้ ยังเอาผนักไม้ตีไม้สังไพ่ใส่พอได้จับมันแหละปะลุงเอ้ย นี่ ก็ลงเบิ่งด้านหลุมน้ำกันเนาะปะลุง ด้านหลุมก็ซ้ำปะลุงเห็นนี่แหละ ห้องนอนของน้องเมดก็เอาตู้ขันเนาะ ก็ผักเทิงเนี่ยมันสิเป็นผัก เป็นผักแบบบอนบอนบอนหนังบอนเศร้าอะไรปะลุง ตาเพิ่นเฮ็ดผักแต่ตอนนั้นเนาะแต่ว่าก็อยากแคบนะจักหน่อยปะลุงเอ้ยแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดใส่ซ้ำ ซ้ำเงินเฮาเนาะแต่ตอนนั้นปาดเพื่อสิได้นะ แม่ตาปลูกหมักแตงหมักถั่วได้ หิบโฮมไว้ปีละเล็กปีละหน่อยเติมกันปะลุงเอ้ยส่วนสิได้เฮือนมาซ้ำนี่ก็โอ้ย รอดลมรอดตายปะลุงจังได้ซ้ำนี่ ก็อยากแคบแน่วางนี่แหละวางบันไดนี่แหละ ก็ออกบนรอบนอกนำกันเลยก็ได้ปะลุง นี่ก็รีวิวบ้านให้ อัน เอฟ ซี เบิ่งเนาะแล้วก็ปะลุงสุขุสุคนเพื่อนแม่ตาก็จะประมาณนี้แหละปะลุงเอ้ยก็แคบในจังหน่อยแหละแต่ว่าทั้งนี้ก็เมียนกระสอบเขาเนาะ แคบแน่สองห้องปะลุง เพื่อนแม่ตาก็ใส่สองห้องแต่ว่า อันบาดนี้ก็ก็มันสิกว้างก็เป็นแบบอ่า แม่ตาต่อหมอกหมอกหนาออกมาเนาะ แม่ตาต่อหมอกหนาออกมาอีกสองห้องปะลุง ก็สิกว้างกะ แต่ว่าเขาด้านในก็บอกกว้างดอกปะลุงห้อมๆ แต่ว่าด้านนอกกันนี่เด้ ตะกี้แม่ตาก็ถ้าแม่นว่าเว้ากับพ่อตาว่าคันถามมีเงินแม่ตาก็อยากเฮ็ดเงิบออกมาเด้ เงิบต่อออกมาห้องหนึ่งเล่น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 ข้างนี้ อยากเฮ็ดเงิบออกมาแหละอัน อัน เฮ็ดห้องนอนให้ลูกอันนี้ แต่ตอนเฮ็ดใหม่พ่อตาบอกโอ้ยงบเฮาบ่หลายก็เลยบ่ได้เฮ็ดไปเลย แล้วมันก็อยากแคบๆแน่เนาะทางในน่ะอยากห้อมน่ะอยู่ ก็สร้างมันไปลงซ้ำเฮาได้นั่นแหละ สองห้องเฮือนแม่ตาก็ สองห้องบ่เยอะนะบ่ดูสองห้องห้อม แต่ว่าอันวาซิตี้อัน อันแผ่นเรียบนี่อัดนี่ก็ยังบ่ได้ตีเลยปะลุง ก็หันๆในนี่อะไรเนาะก็บ่ได้บ่ได้ซื้อใส่ก็เลยก็ยังอยู่คือเก่าปะลุงเอ้ยว่าอยากตีอัดไว้ ก็ยังบ่ได้ตีเลย นี่ก็เฮือนใหม่เฮือน แม่ต้านอนเฮือนหลังนี้ป้าลุง เฮือนหลังใหญ่ละ เนี่ยก็ประตูนี่ก็ก็สิจงประตูเนี่ยก็พ่อของแม่ต้าเพิ่นก็ความคิดเพิ่นตะกี้เพิ่นก็ว่าอยากเฮ็ดม็อกออกมาแล้วก็อยากเฮ็ดหัวคันไดทั้งนี้ ก็สิจงประตูนี่ก็ แล้วก็เพิ่นก็ได้เสียไปแต่หึงแต่บ่ตาท่านได้เกิดเนาะ แม่ต้าก็บ่มี ทุนสิอันอันได้เวลาแล้วก็บ่มีทุนสิมาต่อออกมาเลยก็เลยบ่ได้ต่อเลยป้าลุงก็พอได้แต่ประตูยังอยู่แบบนั้นน่ะ สิไม้ลายมือของพ่อแม่ตาเองเพิ่นเฮ็ด แต่แต่พุ่นแหละแต่ข้าวออกมาอยู่ไร่อยู่นาพุ่นแหละป้าลุงเฮือนหลังนี่ก็ หลังใหญ่ ก็ยามกินข้าวเนาะกลางเว้นเฮาก็พากันกินอยู่ในเตียงเลยนี่ เตียงใหม่พ่อตาเฮ็ดเตียงใหม่ เตียงบ่กว้างเนาะเพราะว่ามันบ่เบิดกันก็เอาตั้ง ตั้งมาน่ะป้าลุงนี่ตั้งมาเพิ่นเฮ็ดนั่งแล้วก็เลยเอามาต่อใส่กัน ให้มันเป็น ให้มันให้มันกว้างแหละเพราะว่าบางเทื่อซุมอ้ายซุมเอื้อยมากินน้ำกับ แบบมันบ่เมิดกันหั้นนะมันบ่เบิดหม้องนั่งก็เลย ต่อให้มันกว้างแน่ ทำนี่แหละเฮือนแม่ตาก็นี่หลังนั้น สองห้องจ่อป้าลุงเอ้ย รีวิวเฮือนให้ ป้าลุงดูป้าลุงชมแล้วก็ เอฟ ซี เนาะ เพิ่นให้รีวิวให้เบิ่งใหม่หั้นแหละเพิ่นละแม่ตาก็เลย ตามคำขอของเพิ่นเนาะแม่ตาก็รีวิวให้เพิ่นเบิ่งไปเบิ่งน้องคิดใส่ขี้แมงจีซอนแล้วล่ะบ่เนาะ แล้วแหละ อ้าน้องคิดยังบ่แล้วอยู่ โอ้ยใส่แตงเฮิงยังบ่แล้วอยู่ป้าลุง
ปลาลูกสีดำมาอาจจะเป็น นี่ให้แล้วแป๊บเดียวมันก็บ่แม่แล้วเป็นพันพันโตใส่ให้ก็ได้ช่ำนี่
<laughs>
ผู้ชายก็บ่มีใช่คนเดียว
อ้าวผู้ซอยก็บ่มีซอยใส่คนเดียวว่าซั่นป้าลุงน้องคิดว่า อ้าวจักหน่อยก็แล้วใส่ไปเรื่อยๆ
แปดโมง แล้วเลย
นั่นพ่อต้าว่าจะกินซอยว่าซั่นเด้อป้าลุงมานี่ก็สมมาพาควรแม่ตาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อป้าลุงคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาดูหับชมหลายๆดูให้จบคลิปเด้อจ้า ขอบคุณล่วงหน้าทุกกำลังใจที่ติดตามและก็หับชมมาตลอดสบายดีคลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยสุขผู้สุขคนเด้อจ้า บาย